สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนทั้งฝั่งเมืองไทยฝั่งต่างประเทศสวัสดีพี่น้องทั่วโลกเลยนะจ๊ะ Hello everyone welcome to Nanny Yummy Channel มื้อนี้แน่นได้อันขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องตีนไก่นะจ๊ะพี่น้องจ้าแล้วก็ผักเน่นกับมากถ้วยน้อยนึงจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ผักหน่อยจ้ะพี่น้องมาจ้ะมามาลงมือกินข้าวกับแน่นเด้อจ้าพี่น้องจ้าบ่แม่นกินข้าวพี่น้องกินข้าวปุ้น <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้องทุกคนสวดอวดจวดอีเลยจ้าอันแน่นบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเด้อจ้าอันนี้ของมันเหลืออันแน่นแกงไอ้ตั้งแต่งวดพู้นล่ะพี่น้องแล้วแน่นก็แช่ตู้เย็นไว้จ้ะแช่ในช่องแข็งไว้แน่นก็เอามาละลายจ้ะอืมปามมาเด้อจ้ะมาเด้อกินข้าวปุ้นนำแน่นจ้ะแซ่บนัวอูมามิอีกแล้วพี่น้องจ้ะคือมาแซ่บมานัวแท้เนาะเอาไว้หึงแฮงแซ่บนัวอืมตีนไก่ก็เปื่อยดีดีดอกพี่น้องอันงวดที่แน่นต้มไว้สองชั่วโมงอะนะจ้ะมันเหลือนี่แน่นำมากินจ้ะมื้อนี้คือว่าแหละของเหลือนะพี่น้องอันนี้ผักอีหยังก่อนเนาะผักซีลาวจ้ะ <laughs> ผักซีลาวลืม <laughs> อ่านอยู่ไปอยู่มาเว้าไปเว้ามาเว้าหลายลืมอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ลืมหมดซื้อผักแน่นลืมซื้อผักลืมซื้ออาหารเก่งๆเด้อจ้ะเดี๋ยวนี้อย่าว่าถือสาเด้อแน่นพี่ดาพี่บอพี่น้องบางทีมันก็ลืมไปโดยอัตโนนึกนึกภาษาอังกฤษได้ผันลืมภาษาไทยลืมนึกภาษาไทยได้ผันลืมภาษาอังกฤษบัดนี้เอา <laughs> เอาไปโหลดหัวสมองข่อยเอาอืมอืมนัวอีหลีจ้ะพี่น้องนัวอูมามิแห้งจ้ะผักชีลาวก็เบิดแล้วล่ะจ้ะแน่นตัดเบิดแล้วมันบ่เกิดอะไรจ้ะเพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวเลยจ้ะกระชาย น้ำยาป่านี่ต้องขาดกระชายบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง อือจ้ะ ขออนุญาตใส่ทั้งมือทั้งช้อนทั้งช้อนส้อมเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอามันครบรสเด้อจ้ะ พจจะแน่นได้อจ้ะมื้อนี้ <laughs> พจจะแน่น ตีหนึ่งเลยพี่น้อง โอ้ไม่ตีหนึ่งจ้ะทุ่มกว่าเลยจ้ะหาแต่ได้กินมื้อนี้ มันเป็นบ่อยากเข้าพี่น้องมันบ่อยากนะช่วงแรกๆพอมาตอนนี้ดึกมาบัดหิว <laughs> หอมหอมผักอันซีลาวหอมหอมพี่น้อง แซ่บนัวคัก บ่แม่นหยังดอกแนนกินกาแฟลงไปกับขนมปังนำแหละพี่น้องมันก็เลยบ่หิวเลิกงานมาแนนกินขนมปังกับอัน กาแฟ โอ้ยนัวคัก มันเข้าเนื้อเข้าขิงกันคักพี่น้องไว้หลายมื้อนี่ แซ่บนัว มาเด้อจ้ะสุผู้สุคนมากินนำแนนจ้ะ ตอนแรกว่าอื้อมื้อนี้ฉันบ่อยากอีหยังฉันสิบ่เฮ็ดคลิปดอกว่าซะว่า อยู่ไปอยู่มาโอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ <laughs> หิว <laughs> อืม อืม ตีหนึ่งกว่าแล้วพี่น้อง แซ่บนัวแฮงพี่น้อง ขาดหยังขาดลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาเบิดพี่น้อง อืม ผักกินกะเบิดละ ใกล้จะเบิดแล้ว แนนต้องไปตลาดเลยจ้ะ แซ่บ เกลี้ยงถ้วยบักใหญ่คือเก่าพี่น้อง จานบักใหญ่ กระโตกกินข้าวแน่น่ะนี่ กินเป็นกระโตกนะพี่น้อง โพดโพบักโม่บักแตง คลิปนี้แนนไปก่อนนะจ้าไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.